สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ จัดเต็มอุ้มครับนายพญาผมขาว จากแดนแผ่นดินใหญ่ รับจบ ถอยดินน้อง ขยายสระแต่ว่าถอยดินขึ้นมาไม่ใช้ดำนะ หนึ่งคิวหนึ่งคิว ดูเอาไปน้อง ค่าตัวสามล้านมีทอน XCMG XE สองศูนย์ห้า ดี จัดเต็มอุ้มครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดพลังมาเออ สุดๆครับ เครื่องยนต์ยูโรทรีเครื่อง XCMG ครับหกสูบความมันเร็ว มีไปปิ้งให้พร้อมเลย เออ สามล้านมีทอนนะพี่น้อง ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ ชั่วโมงนี้นะครับ ไม่ว่าจะร้อยสามห้าหรือสองศูนย์ห้าดี เออ จัดพี่น้องได้ชมกันเต็มอิ่ม เติมเชื้อเพลิง สามพันนะ อยู่หมัดนะเร็วครับ เค สาม วี นายพญาผมขาว ข้อดีก็คือ ท่านใดที่มองหารถอยู่ครับนะ งานใหญ่ๆ จัดให้ ค่าตัวไม่แรงครับคืนทุนไวกำไรสูง อืม อ่ะมาดูบั้นท้ายเขาหน่อย ดูหลายๆมุมนะครับ เบียดเบียดยี่สิบสองตันนะครับ ไปแท็กแปดสิบครับ roller เจ็ด carrier สอง กาดข้างละตัว แม่ ผมชอบที่เร็วครับเลยแล้วก็บุ้งกีนี่ใหญ่แล้วก็หนาปึกเลย โอ้ดินก็สวยพี่น้อง ตอนนี้คำนวณแล้วชั่วโมงละ อ่าตรงนี้ชั่วโมงละสองพันนะพี่น้องสองพัน เหมากันห้าชั่วโมงหนึ่งหมื่นนะสอบถามแล้ว บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในครับเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉก แผ่นเหล็กแล้วก็มี สามแฉกด้วยนะครับโอ้ ทรงสวยนะท่านใดสนใจสอบถามได้ครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง เออ หลอดไฟ แอล อี ดี ห้าดวงด้วยกันครับนะ โอ้ อากาศร้อนครับ ร้อนจัดประหลัดบอก อ่ะ ได้ร่มแล้ว ตัวนี้เงินสดนะครับสดสดอยู่ที่ สองล้าน แปดแสนเก้าหมื่นนะครับ ท่านใดชื่นชอบก็จัดไปดาว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อนสี่สิบแปดเดือนไม่มีดอกเบี้ยครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใครที่มีงานขุดลอกคลองหรือว่าขุดอ่างเก็บน้ำก็เอาไปใช้ได้ครับนะ คุ้มทุนไวเนาะ พี เอ็ม เจ็ดพัน ครับ ก็ ท่านใดอยู่ระยองก็มีครับนะระยองก็มีให้เลือกเยอะเลย เล็กๆจนใหญ่ก็มีครับนะร้อยสามสิบห้าก็ศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับนะ หรือว่าจะเป็นสามตันครึ่งหรือจะเป็นบูลโดเซอร์นะครับโอ้ XCMG ยักษ์ใหญ่ก็ดูแลดูแลโดย China Machine ครับ เป็นรถขุดที่ติด top สิบ อันดับโลกเหมือนกันนะครับ อ๋อถอยมา เหมาหนึ่งหมื่นก็ ทำประมาณห้าชั่วโมงครับเอา ลุยต่อลุยต่อ ไปไปทอยมาครับทอยแล้วก็โยนมา แล้วก็ปรับให้ได้ครับนะเพื่อจะ ยกบ้านตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อย ดูหลายๆมุมครับ ตามไปดูพี่น้อง รถใหญ่แต่ว่าค่าตัวไม่ใหญ่ครับ อ๋อ นี่เป็นบ่อนะบ่อน้ำ โยนมา โอ้หน้าดินสวยครับ ดินทรายสวยมาก สายแดงเลยน้อง เออ สุดๆครับ ปุกกี้หนึ่งคิวนะครับ หนึ่งคิวใหญ่ครับนะ ช่วยใหญ่อะ สีขาว สีขาวก็มีมีค่ายเดียวนะที่ทำ นะครับ มีทั้งสีขาวสีเหลืองสีเขียวสีฟ้านะครับ XCMG อึ้งทองกีนี่ใช้สีเขียวเลยเห็นอยู่ครับนะ ดูบ่อเขาเนี่ยบ่อปลา มา เร็วครับเร็ว อ่ารุ่นนี้จะเร็วครับนะจะเร็วกว่า คันเหลืองด้วยซ้ำนะครับ สองหนึ่งห้า สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นครับ ใหม่ๆนะ ดาวสิบเปอร์เซ็นต์ครับดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปดเดือน ศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสอง เออ อร่อยจริงๆครับ ฮึบอืม ดูการทำงานดูสวดทรงองค์เอวก็ รอดีน้องรอดี สนใจมาดูรถได้ที่บ้านกรวดบุรีรัมย์ได้นะครับ มีให้ลองอยู่ เออ ช่วงล่างนี่ เฟรมนี่ใหญ่ครับนะกว้างนี่สามเมตรเลยนะ ดินนี่สวยจริงๆ สำหรับทรายทรายแดงนะ ฝั่งนู้นไปไม่ได้พี่น้องมีแต่น้ำเลย ก็เลยอยู่มุมนี้ โอ้ โอ้เวลาเดินนี่รถรถนี่เดินนี่เปลืองครับนะเปลืองเชื้อเพลิงมาก สำหรับรถรถขุดใหญ่ๆนะพี่น้อง ยืนตักจะไม่เปลืองเท่าเดินครับถ้าเดินนี่จะจะเปลืองนะครับ อ่าเครื่องยนต์ XCMG ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องแค่ อ่าให้เขากินเชื้อเพลิงที่มาตรฐานนะครับ เครื่องยนต์ที่สะอาดหรือว่าเชื้อเพลิงที่สะอาดนะดีเซลเนี่ยดีเซลที่สะอาดนะครับนะมาตรฐาน ก็จะเพราะว่ายูโรทรีครับนะ ถือว่ามาตรฐานสิ่งแวดล้อมนี่ ค่อนข้างสูงครับนะ งั้นเชื้อเพลิงจะต้องสะอาดนะครับเน้นว่าต้องสะอาดและมาตรฐานนะครับ ก็จะพอไม่ใช่เครื่องไดเรกพี่น้อง ถ้าไดเรกก็จะ ลูกทุ่งได้ อันนี้จะไฮโซหน่อยเอา สนใจก็ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ